สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ เรื่องราวที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่ท่านผู้ชมมากมายนั้นสงสัยกันมากๆนะครับ และเรื่องราวนี้นั้นเกี่ยวกับยักษ์เขียวหรือว่า The Hulk นั่นเอง วันนี้นะครับผมเราจะมาไขข้อสงสัยกันว่า The Hulk สีเขียว หรือว่า The Hulk สีแดง ใครกันแน่ที่แข็งแกร่งกว่ากันนะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าหลายๆคนนั้นอาจจะยังไม่รู้จัก The Hulk สีแดงดี แต่ถ้าว่าผมมั่นใจเลยว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรู้จัก The Hulk สีเขียวหรือว่า Bruce Banner กันมาอย่างดีแล้ว ซึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับผมเราจะขอย้ำประวัติสั้นๆของสองตัวละครนี้ให้ฟังกันก่อน The Hulk สีเขียวนั้นไม่ต้องอธิบายอะไรมาก ดอกเตอร์ Bruce Banner นั้นได้ถูกรังสีแกมมาเข้าให้ครับผมทำให้ร่างกายของเขานั้นกลายเป็น The Hulk นั่นเอง เรื่องราวสั้นๆประมาณนี้แหละรู้แค่นี้ก็พอเพราะมึงคงรู้กันอยู่แล้ว บอกไปพวกมึงคงรำคาญเพราะฉะนั้นช่างแม่งมาฟังสีแดงดีกว่าครับผม The Hulk สีแดงหรือว่า Red Hulk นะครับจริงๆแล้วก็คือ General Thunder Ross นั่นเองเขาคนนี้ก็คือพ่อของแฟนเก่า The Hulk นั่นเองนะครับโดยเรื่องราวนั้นมีอยู่ว่าในช่วงที่ The Hulk นั้นถูกส่งออกไปนอกโลกและในตอนนี้เองลูกของเขาก็ได้ตายลงเนี่ยเขาก็สิ้นหวังในชีวิตมากเลย ซึ่งในตอนนั้นเองเขาก็ได้ถูกหลอกลวงเข้าไปนะครับผมหลอกล่อให้ไปเป็นหนูทดลองโดยอ้างว่าจะคืนชีพให้กับลูกสาว แต่ทว่าหลังจากการทดลองเนี่ยเขาก็ได้กลายเป็น Red Hulk นะครับซึ่งในตอนแรกเอง Red Hulk นั้นก็ออกมาในฐานะตัวร้าย แต่ทว่าในภายหลังนี้เองนะครับมันก็ได้กลายเป็นตัวดีนั่นเองและนี่นะครับก็คือประวัติคร่าวๆของ Red Hulk นั่นเอง แต่ทว่าต้องบอกกันก่อนเลยนะครับ พลังของ Red Hulk กับ The Hulk ธรรมดานั้นไม่เหมือนกันนะครับอาจจะดูเหมือนกันในภายนอกดูมีพละกำลังมหาศาล มี healing factor ที่ดีเหมือนกัน แต่ทว่าพลังหลักๆแล้วไม่เหมือนกันนะครับ โดยอย่างที่เรารู้กันดีเนี่ย The Hulk สีเขียวนั้น ยิ่งโกรธก็ยิ่งมีพลังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆครับส่วน The Hulk สีแดงนั้น ถ้าเขายิ่งโกรธเนี่ยตัวเขาก็จะยิ่งร้อนขึ้นไปเรื่อยๆครับผม ซึ่งต้องบอกกันเลยว่าร้อนในระดับที่ว่าทำลายแบบหลอมเหล็กให้ละลายไปได้เลย และยังมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ Red Hulk นั้นเหนือกว่า The Hulk ก็คือ Red Hulk นั้นสามารถดูดกลืนพวกรังสีต่างๆได้ ซึ่งเมื่อ The Hulk มาสู้กับ Red Hulk นี่เองนะครับรังสีจากตัวของ The Hulk นั้นก็จะถูกดูดเข้าตัวของ Red Hulk ไปด้วย ซึ่งนั่นทำให้ Red Hulk นั้นยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งข้อดีของ Red Hulk นั้นก็ยังไม่จบแค่นี้นะครับผม พลังในตอนเริ่มต้นที่แปลงร่างนะครับ Red Hulk นั้นมีพลังมากกว่า The Hulk อยู่มาก แบบว่าตอนเริ่มต้นยังไม่โกรธมากอะไรแบบนี้เพิ่งแปลงร่างเป็น The Hulk ใน stage แรกนะครับ Red Hulk นั้นจะมีพลังมากกว่า The Hulk มากๆเลย แถมมีพลังแบบโกงกว่าด้วยดูดรังสีมาได้ ซึ่งนั่นนะครับผมทำให้ในการต่อสู้กันของทั้งสองคนเนี่ยนั้น The Hulk ธรรมดาจะเสียเปรียบมากๆ แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่า The Hulk นั้นจะอ่อนแอกว่านะครับ เพราะว่าเราไม่ได้จับสองตัวนี้มาสู้กันทีนี้นะครับเราลองไปดูด้านปัญญาบ้างนะครับผมทั้งสองตัวนี้นั้นฉลาดกันทั้งคู่นะครับมีอยู่ตอนหนึ่งเนี่ย The Hulk ได้สู้กับ Red Hulk ครับเขารู้ว่าเนี่ยสู้ไปสู้มาเนี่ยเขาแพ้แน่นอน แม่งดูดรังสีกูไปหมดเลยแถมพลังมันก็มากกว่ากู แถมตัวมันก็ร้อนอีกทำไงดีวะ ซึ่ง The Hulk ก็นึกขึ้นมาได้นะครับผมตัวร้อนอย่างนั้นเหรอ The Hulk นั้นเลยปล่อยให้ Red Hulk นั้นโกรธมากๆ และต่อยเขาจนตัวเขานั้นร้อนเกินไปแล้วก็ overheat ไปเอง ซึ่ง The Hulk นั้นก็เลยสามารถจัดการ Red Hulk ได้อย่างง่ายดายครับแต่ทว่าเรื่องของสมองนี่เอง Red Hulk นั้นก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันนะครับ มีอยู่ตอนหนึ่งเนี่ย Red Hulk นั้นได้ไปสู้กับตอครับผม ซึ่ง Red Hulk นั้นก็นึกไอเดียพิเศษออกมาได้เลยเนี่ย พาตอไปบนอวกาศครับ ที่อวกาศนั้นไม่มีแรงโน้มถ่วง เขาสามารถใช้ค้อนโยเนียได้เช่นกันนะครับผมจากนั้น Red Hulk นั้นก็สามารถจัดการกับตอได้นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวคร่าวๆที่เรานำมาบอกกันเกี่ยวกับเรื่องปัญญาของมันไม่ได้มีอะไรหรอกแค่อยากจะโชว์ความฉลาด แต่ถ้าว่ามาสรุปกันเลยดีกว่าว่าทั้งสองคนนี้ใครเก่งกว่ากันนะครับ ผมจะพูดไว้เลยว่าถ้าวัดกันในตอนแรกเนี่ยวัดในการสู้ศัตรูปกตินะครับผม Red Hulk เก่งกว่าครับเพราะพลังเริ่มต้นนั้นมันมีเยอะกว่ามากๆ แถมยังร้อนอีก ต่อยทีศัตรูละลายกายกระเด็นกระดงกระดูกนี่หายไปหมดเลย เก่งกว่าตั้งเยอะนะครับผมแต่ถ้าวัดกันในระยะยาวเนี่ย The Hulk สีเขียวน่าจะชนะนะครับเพราะความโกรธของเขานั้นยิ่งโกรธยิ่งเพิ่มพลังขึ้นเรื่อยๆเนี่ยถ้าโกรธไปมากๆแล้ว The Hulk นั้นจะมีพลังที่มากกว่า Red Hulk มากๆนะครับเพราะถ้า Red Hulk โกรธมากๆเนี่ยมันจะ overheat และด้วยเหตุนี้เองนะครับถ้าสู้กันในระยะยาวเจอศัตรูเทพมากๆเนี่ย The Hulk จะเก่งกว่าครับแต่ถ้าศัตรูพื้นฐาน basic นั้น Red Hulk เก่งกว่า และด้วยเหตุผลที่ว่ากันมาทั้งหมดนี้เองนะครับผมผมก็จะสรุปได้ว่าด้วยความที่การต่อสู้นั้นสามารถสู้กันได้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย The Hulk สีเขียวน่าจะชนะนะครับเพราะว่าเขามีพลังที่แบบไม่มีเพดานสิ้นสุด ยิ่งโกรธยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆได้ ส่วน Red Hulk นั้นไปเร็วครับผมมาไวไปไวครับแป๊บเดียวสู้แป๊บเดียว overheat ไปเลยอะไรแบบนี้ สรุปก็คือ The Hulk ธรรมดาเก่งกว่านะครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวในวันนี้นั่นเอง หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหน อะไรยังไงอีกก็บอกกันมาได้เลย อยากรู้เรื่องราวพิเศษอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมานะครับ อย่างเรื่องนี้ก็มีคนบอกผมมาก็เลยลองเอามาทำให้ดู วันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราเช่นเคย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน บ๊ายบาย